วันนี้ครัวบ้านย่าไทยก็มีเมนูมานำเสนอ ผัดขิงหมูอร่อยๆนั่นเองค่ะ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันเลยจ้า ก็วันนี้ก็มีขิงซอยที่เราซอยไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่ แล้วก็ต้นหอม พริก ชี้ฟ้าสีแดงนะคะ เพื่อเวลาเราผัดจะได้สวยงามค่ะ นี่ขิงของเราก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ใช้เป็นขิงแก่ค่ะ แล้วก็มีหัวหอมใหญ่ มีพริก ส่วนเนื้อหมูของเราก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเนื้อหมูสันนอก แล้วก็หมูสามชั้นที่เราหมักเอาไว้มีทุกวันอยู่แล้วอะค่ะ เราก็สามารถที่จะนำมาดัดแปลงได้หลายเมนูเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้เราก็ จะผัดขิงลงไปก่อนค่ะ ใช้น้ำมันพอประมาณนะคะ ก็กะกะเอา แล้วเราก็มาผัดใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยค่ะ เต้าเจี้ยวก็จะทำให้ขิง เวลา กินขิงเข้าไปจะทำให้ไม่เฝื่อนมากนะคะ เพื่อนๆ เป็นเมนูที่ทานกับข้าวต้มหรือว่าข้าวสวยก็อร่อยค่ะ ใส่ เต้าเจี้ยวลงไปเล็กน้อยค่ะ เราก็จะใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ หมูของเราก็จะหมักเอาไว้มีประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะ เป็นเนื้อหมูแล้วก็สามชั้นค่ะ ที่เราหมักเตรียมเอาไว้
เราก็จะ
ผัดหมูลงไปกับขิงให้แห้งๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เราจะคั่ว หมูให้แห้งๆเลยค่ะ ผัดขิงเราจะไม่ผัดเป็นน้ำนะคะ เราจะผัดแห้งๆ คั่วหมูคั่ว ขิงให้เข้ากันดี เราจะเติมน้ำเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ากระทะแห้ง ผัดให้หมูสุกเรียบร้อยเราก็ถึงจะมาใส่หัวหอมลงไปอีกทีนึงค่ะ เราไม่ต้องปรุงอะไรมากแล้วนะคะ เพราะว่าในหมูของเราก็หมักก็จะมีรสเค็มพอดีแล้วค่ะ การเค็มในผัดก็จะมีเต้าเจี้ยวใส่ลงไปแล้วก็จะทำให้เค็มแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุง อะไรมากมายแล้วค่ะ ปรุงแค่นี้ ใส่หัวหอมผัดลงไปให้เข้ากันค่ะ เติมซอสน้ำมันหอยอีกสักนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็ พอค่ะ ใส่เยอะเกินไปก็จะทำให้เค็มนะคะ เพราะในนี้เรามีเต้าเจี้ยวอีกแล้ว ใส่เห็ดหูหนู ใส่พริกชี้ฟ้าที่เราหั่น แล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทานอร่อยค่ะ ผัดขิงแล้วก็มีประโยชน์ด้วย ยิ่งอากาศครึ้มๆอย่างนี้เรามาทำผัดขิงทานก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นดีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดให้แห้งๆเลยค่ะ พร้อมที่จะตักใส่จานแล้วค่ะ ผัดขิงของเราน่าทานไหม ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ได้1จานใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ วันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนในบ้านแล้วค่ะ